สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิตจูเภาค่ะ ประธานกลุ่มขนมไทยมะม่วงกวน ที่ตั้งกลุ่มนะคะ ตั้งอยู่ที่ หกสิบเจ็ดทับสาม หมู่สอง ตำบลท่าพลับ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิกที่รวมตัวกัน เจ็ด ท่านค่ะ แต่มีกรรมการที่เป็นคณะทำงานอยู่ สาม ท่านค่ะ เงินทุนของกลุ่มนะคะ เริ่มต้นจากที่เรากู้เงินจากกองทุนบทบาทสตรีมามูลค่า สองแสน บาทนะคะ ก็เอามาลงทุนในการทำมะม่วงมะม่วงกวนจากจุดเริ่มต้นน่ะนะคะ มาสร้างเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็รวมถึงโรงเรือนนะคะ เพื่อที่จะผลิตมะม่วงกวนให้ได้มีคุณภาพและสะอาดและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะคะ เงินทุนตรงนั้นเราเอามาทำได้หลาย ๆ อย่างอะค่ะ เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่เราได้มาในการประกอบอาชีพมะม่วงกวนค่ะ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราได้กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ มูลค่าเงินทุนตรงนั้นคือ สองแสน บาท เงินทุนตรงนั้นเรามาทำโรงเรือนนะคะ เรามาสร้างเครื่องไม้เครื่องมือค่ะ เพื่อที่จะผลิตสินค้านะคะ ในการผลิตสินค้าเนี่ยต้องการที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย และมีความสะอาด เพื่อให้ได้มาตรฐานนะคะ โครงสร้างของกลุ่มขนมไทยมะม่วงกวนนะคะ ประกอบด้วยคณะกรรมการที่มีบทบาทในการบริหารงาน สาม ท่านนะคะ ประธานของกลุ่มคือตัวดิฉันนะคะ ส่วนรองประธานนี้จะเป็นคุณอุทัยจูเพาที่มีหน้าที่คอยสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือ เพื่อให้เราได้ทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ส่วนกรรมการอีกท่านหนึ่งก็คือคุณวารุณีแสงใส จะดูแลเรื่องขั้นตอนการผลิตนะคะตั้งแต่มะม่วงจนถึง นำมะม่วงเข้าไปไปโปรเซสในการผลิตออกมาเป็นมะม่วงกวนนะคะ เงินสนับสนุนจากกองทุนบทบาทสตรีนะคะ เราได้รับในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงต้นปีค่ะ จำนวนเงิน สองแสน บาทค่ะ จำนวนเงินตรงนี้เราเอามาทำตามวัตถุประสงค์ที่เราขอกู้ไป คือเอามาทำตู้แช่เย็นนะคะ ตู้แช่เย็นที่สามารถยืดอายุ อายุของมะม่วงให้สามารถมีมีวัตถุดิบในการใช้ได้ทั้งปีค่ะ รวมถึงเอามาเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับการ ซื้อมะม่วงมาเพื่อทำการเอามาแปรรูปนะคะเป็นมะม่วงกวน จากที่ทุกคนทราบว่าโควิดมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่ต้นปีตรงนี้ทำให้รายได้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราคาดการไว้ รายได้เฉลี่ยของปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทเองอะค่ะ แต่เราก็ยังทำต่อเนื่องไม่หยุดอะค่ะ เพื่อที่จะทำอาชีพตรงนี้ให้ให้มีรายได้เลี้ยงสำหรับกลุ่มของเราค่ะ ระยะเวลาการใช้หนี้เงินทุนตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สอง ปีค่ะ หรือ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ เราก็ได้ทำการส่งต่อเนื่องมาทุกๆเดือน ณ เวลานี้ก็คือเราส่งไปแล้ว สิบ เดือนค่ะ เราทำอาชีพมะม่วงกวน ได้ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะคะ แต่ว่าทำในครัวเรือนเล็กๆ ซึ่งการทำครั้งแรกไม่ได้เยอะมากมายเหมือนตอนปัจจุบันนี้ จากการที่ตัวเองเป็นคนชอบทานมะม่วง มะม่วงนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็เลยหันมาว่าเราอยากจะทำมะม่วงที่มีผลผลิตในท้องถิ่นของเราอะนะคะ ที่มันล้นตลาดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามาขายได้ในราคาที่ดี เราก็เลยเอามาแปรรูปเป็นมะม่วงกวนนะคะ จากเดิมที่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนี้เราได้เข้าถึงกองทุนบทบาทสตรีเพื่อที่จะได้เงินทุนเอามาใช้หมุนเวียนในการในการทำธุรกิจตรงนี้ค่ะ เรารู้จักกองทุนหมุนเวียนตรงบทบาทสตรีตรงนี้ได้ยังไง เดิมเรารู้จักนววิถีก่อนนะคะ นววิถีเรามีส่วนร่วมเข้าไปขายสินค้าโดยโดยส่วนตัวนะคะ เอาสินค้าทำมะม่วงกวนไปขายในงานนววิถีของแต่ละที่ในเขตอำเภอบ้านโพเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนที่บ้านโพมาแนะนำว่าอยากจะพัฒนาไหมให้มะม่วงกวนของเราเป็นที่รู้จัก ให้ให้รู้จักในท้องตลาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็พัฒนาคุณภาพพัฒนารสชาติให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็เลยไปติดต่อที่อำเภอบ้านโพเพื่อที่จะขอเข้าถึง กองทุน เงินตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอามาใช้พัฒนาอาชีพของเราอะค่ะ ก็เลยได้เป็นที่มาของการกู้ยืมเงินกองทุนตรงนี้มาค่ะ จากจุดนั้นมาถึงจุดนี้นะคะ เราได้มีการผลิตมะม่วงมะม่วงกวนนะคะ ที่นำมะม่วงมาแปรรูปนะคะ จากเดิมเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราใช้มะม่วงประมาณปีละหรือฤดูกาลละแค่ประมาณ สองสาม ตัน แต่ปีนี้ค่ะ เรานำมะม่วงเข้ามาเกือบสิบตันแล้วค่ะ เพื่อที่จะเอามาแปรรูป ซึ่งก็มีผลจากเงินกองทุนบทบาทสตรีก้อนแรกตรงนั้นนะคะทำให้เราสามารถที่จะ ทำการผลิตที่รวดเร็ว แล้วก็ทำการผลิตที่มีคุณภาพขึ้นมาทำให้มะม่วงกวนของเราเป็นที่ยอมรับในท้องตลาด และเป็นที่รู้จักของทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่อยู่ในภูมิภูมิภาคของเราหรือในท้องถิ่นของเรารวมถึง ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยรวมถึงในกรุงเทพ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าของเราจะอยู่ในตัวเมืองค่ะอยู่ในในกรุงเทพจะเป็นส่วนใหญ่ที่ชอบมะม่วงกวนที่เป็นรสชาติธรรมธรรมชาตินะคะของมะม่วงของเราที่เราผลิตออกไปมะม่วงของมะม่วงกวนของเราจะเป็นมะม่วงที่ไม่ได้ปรุงรสนะคะเป็นมะม่วงที่ลูกค้าจะได้ ชิมรสหรือทานจากมะม่วงที่เป็นเป็นเอกลักษณ์ของมะม่วงชนิดนั้นๆที่ที่เป็นมะม่วงที่ปลูกในภูมิประเทศของเราค่ะและช่องทางการตลาดก็มีการเพิ่มขยายมากขึ้นจากเดิมที่เราขายทั่วๆไปนะคะเรามีช่องทางที่เป็นอยู่ในภูมิภาคของเราหรือในจังหวัดของเราก็ที่ปลูกกับ เอ ซึ่งเป็น รายได้หลักของเราที่เราได้รับได้รับเงินเงินเงินรายได้ของมาหลักๆเลยนะคะซึ่งเป็นเป็นเป็นหลายหลายหลายแสนบาทเป็นแสนบาทนะคะจากปูกะเอที่เป็นลูกค้าที่มาซื้อมะม่วงกวนของเราที่ปูกะเอนะคะส่วนช่องทาง ที่สองหรือช่องทางรองที่เราได้ก็คือขายออนไลน์แล้วก็เป็นการบอกต่อของลูกค้าค่ะขายออนไลน์เราก็มีช่องทางที่ โอท็อป นะคะ โอท็อป แปดริ้วนะคะ แล้วก็ออนไลน์สตาร์มาร์เก็ตนะคะตรงนี้ที่ทางพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนทำทำเพจให้เรานะคะทำให้เรามีช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นค่ะ ส่วน รายได้ตรงนี้ที่เราได้มาเราก็มากลับสู่สมาชิกในกลุ่มของเราทำให้ กลุ่มของเรานะคะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะจากการที่มารวมกลุ่มเพื่อทำแปรรูปมะม่วงกวนตรงนี้ค่ะทุกคนมีรายได้จากการปอกมะม่วงผลิตมะม่วง ออกสู่ตลาดค่ะ ทุกคนมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะมาปอกมะม่วงทำให้คุณภาพชีวิตของเขาสามารถที่จะเอารายได้จากตรงนี้ค่ะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเขานะคะทำให้ คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นนะคะเขาบอกมีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าไม่อยากอยู่บ้านเลยอยู่บ้านก็ไม่มีรายได้ไม่ไม่มีอะไรมีแต่ใช้เงินไปวันๆแต่มาที่นี่ตอนเย็นได้รับเงินกลับไปแล้วอย่างน้อยห้าร้อยบาทที่มาปอกมะม่วงทำให้ครอบครัวของเราครอบครัวของเขานะคะที่รออยู่ที่บ้านมีอาหารการกินที่ที่ดีขึ้นนะคะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นทำให้ครอบครัวของเขาก็มีความสุขอะค่ะเราก็มีความภูมิใจที่ว่าความตั้งใจของเราอะนะคะที่จะทำอาชีพตรงนี้มันไม่ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวแต่เกิดขึ้นกับสมาชิกในกลุ่มทุกๆคนด้วยค่ะ ทุกคนจะทราบกันอยู่ว่าขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยนะคะความหอมหวานอะไรพวกนี้ค่ะเราเอาเอา วัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยค่ะมาแปรรูปถ้าจะเห็นว่าลักษณะที่สัมผัสได้นะคะที่เห็นตรงนี้ค่ะจะเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะตรงนี้ลองดูใกล้ๆนะคะจะเป็นรูปดอกกุหลาบตรงนี้ค่ะมีการจัดจัดทำให้มันเป็นรูปดอกกุหลาบอยู่ในในกล่องนะคะอันนี้เดี๋ยวจะมีภาพอันนี้เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจจากลูกค้าค่ะเป็นลักษณะคือเราตั้งใจที่จะทำมะม่วงที่อร่อยทั้งอร่อยทั้งรสชาติแล้วก็หน้าตาที่มันที่สามารถที่จะพอมองเห็นแล้วนึกถึงเลยว่า มะม่วงของเรามีหน้าตาที่โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นยังไงคะและอีกนิดนึงที่อยากจะเสริมคืออัตลักษณ์ของมะม่วงกวนขนมไทยนะคะจะเป็นธรรมชาติของมะม่วงมีแค่เนื้อมะม่วง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะเกลือนี่เราจะใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแค่นั้นเองมีแค่สองอย่างเราจะไม่มีน้ำตาลหรือแป้งหรืออะไรเลยเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้ทานมะม่วงจากเนื้อรสธรรมชาติของมะม่วงจริงๆแล้วเราจะทำมะม่วงที่ถูกใจปากของลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นรสหวานอมเปรี้ยวหรือเปรี้ยวอมหวาน ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราค่ะ ซอสไทยนะคะ ซอสไทยนี้เป็นชื่อแบรนด์นะคะ แต่ว่าตัวตัวสินค้าคือเป็นซอสอเนกประสงค์ค่ะ ซอสอเนกประสงค์กับซอสสามรสค่ะ จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะคะทำไมถึงเป็นที่มาของซอสสองตัวนี้นะคะ เดิมที่ที่บอกไว้นะคะว่าเราทำมะม่วงกวนนะคะ แต่ว่ามะม่วงกวนเราเห็นว่าผลผลิตมะม่วงกวนตรงนี้ทุกคนที่จังหวัดฉะเชิงเทราพอมะม่วงเหลือล้นตลาดนะคะทุกทุกเกือบทุกบ้านก็จะมาแปรรูปเป็นมะม่วงกวน เพราะฉะนั้นโอกาสช่องทางในการขายของเรามันก็ไม่ได้ไปไกลไปมากหรือว่ารายได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะคิดวิธีไม่หยุดนิ่งอะค่ะ คิดต่อไปอะค่ะว่าต้องทำยังไงถึงเราจะเอามะม่วงกวนมาแปรแปรรูปเป็นอะไรได้ที่สร้างมูลค่าและเป็นจุดสนน่าสนใจของของสินค้าของเรานะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของสองขวดนี้ค่ะ แรกๆเนี่ยที่เราไปออกตลาดหรือออกบูธนะคะ ทุกคนงงมากเลย ถ้าพูดถึงซอสมะม่วงทุกคนจะงงมะม่วงเอามาทำซอสได้เหรอเอามาปรุงอาหารเป็นของคาวได้เหรอแต่เราทำให้ทำมาออกมาแล้ว แล้วก็ทำให้มีการทดลองชิมกัน หลังจากที่ได้ชิมทุกคนจะร้องว้าวนะ ปัญหาและอุปสรรคของการทำงานกลุ่มของเราก็คือเราเรามาผลิตสินค้าซึ่งออกสู่ตลาดในช่วงที่เจอโควิดพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องคิดการแก้ปัญหาในกลุ่มของเราว่าเราควรจะทำทำการตลาดยังไง ซึ่งมันเป็นจุดสำคัญของอาชีพของเราอะค่ะ เราก็ต้องการที่จะให้ทางภาครัฐช่วยสนับสนุนเราผลักดันช่องทางการตลาดให้เราค่ะ เพื่อเราจะได้เป็นที่รู้จักการผลิตสินค้าตัวสินค้าใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เป็นที่รู้จักทั่วๆไปในท้องตลาด ถือว่ายากมากสำหรับที่จะให้ทุกคนผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าของเรา กลุ่มของเราอยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยผลักดันของสินค้าของเราให้เป็นที่รู้จักในท้องตลาดหรือเข้าถึงผู้บริโภคได้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้ได้เห็นว่าเราทำสินค้าจากอัตลักษณ์ของจังหวัดของเรา วัตถุดิบที่เกิดขึ้นในจังหวัดของเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอะค่ะเราอยากจะวอนขอทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยผลักดันสินค้าของเราออกสู่ตลาดให้มากๆให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในอนาคตนะคะทางกลุ่มของเราไม่เพียงไม่จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ เราอยากที่จะมีการพัฒนาสินค้าของเรานะคะ ไม่ใช่เป็นจะต้องบรรจุเฉพาะขวดหรือหน้าตาอย่างนี้ เราอยากที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะเหมือนกับซองนะคะ ที่ผู้บริโภคสามารถซื้อเอาไปครั้งเดียวใช้ครั้งเดียวแล้วก็หมดไปตรงนั้นนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการขายที่ได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องขนมมะม่วงกวนกับขนมไทย อันนี้เป็นสองผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เราก็อยากที่จะทำการ พัฒนา วัตสินค้าขึ้นไปอีกหลายๆตัวโดยใช้วัตถุดิบที่เป็นมะม่วงอะค่ะ ซึ่งเอามาทำอะไรก็ได้ที่ สามารถที่จะเอามาสร้างมูลค่าหรือแปรรูปให้เกิดประโยชน์ เพิ่มขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะสินค้าของเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะเป็นหลักๆเลยก็คือพัฒนาชุมชนพัฒนาอำเภอบ้านโพธิ์ค่ะที่มาคอยดูแลและติดตามกลุ่มของเราว่ามีการพัฒนาอะไรไปถึงไหนแล้วต่อยอดมีการต่อยอดอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าแล้วก็รวมถึงน้องๆที่อยู่ในกลุ่มของพัฒนาชุมชนบ้านโพธิ์ค่ะตรงนี้และสำหรับหน่วยงานอื่นก็จะมีเกษตรนะคะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราที่นำผลิตภัณฑ์มะม่วงกวนและก็ซอสนะคะซอสไทยตรงนี้ค่ะนำไปถวายพระเทพเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะวันศุกร์นะคะในวังสระปทุมค่ะ แล้วก็ณข่าวดีณณวันนี้นะคะท่านพัฒนาจังหวัดนะคะท่านวรณัฐนะคะนำผลิตภัณฑ์ของเราเช่นกันค่ะเตรียมขึ้นนำขึ้นถวายรัชกาลที่สิบค่ะ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของกลุ่มของเราเป็นอย่างมากค่ะที่ว่าเราได้ทำผลิตสินค้า ได้มีโอกาสได้นำทูลเกล้าถวายท่านทั้งสองพระองค์ค่ะ เราได้ทำให้สมาชิกในกลุ่มของเรานะคะได้มีรายได้นะคะกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นนะคะสิ่งแวดล้อมรอบๆสถานที่ตั้งของเราชาวบ้านมีรายได้เข้ามามีรายได้ในการทำปอกมะม่วงอะค่ะเพื่อที่จะมาเป็นวัตถุดิบในการหลักๆในการทำมะม่วงกวนนะคะตรงนี้คุณภาพชีวิตของ กลุ่มของเราสมาชิกในกลุ่มของเราคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมันก็มีผลไปกับสิ่งแวดล้อมหรือสังคมในละแวกบ้านของเราตรงนี้ด้วยอันนี้มุมมองของในเรื่องของสมาชิกกลุ่มนะคะถ้ามุมมองในเรื่องของสังคมมะม่วงกวนของเราตรงนี้ค่ะได้มีโอกาสได้ทำไปบริจาคให้กับ บ้านพักคนชราที่ตรงวัดจีนประชาสโมสรที่อยู่ตรงบ้านใหม่อะค่ะตรงนั้นคนแก่คุณตาคุณยายคุณปู่เนี่ยชอบทานมะม่วงที่นี่เพราะว่ามะม่วงของเราเป็นมะม่วงที่เป็นธรรมชาตินะคะแต่คนที่เป็นเบาหวานอะไรหรือว่าเป็นโรคอะไรก็สามารถทานได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมะม่วงจริงๆไม่มีน้ำตาลเจือปนเลยค่ะคุณยายก็จะชอบมะม่วงที่นิ่มๆทานง่ายๆอะค่ะไม่ติดฟันตรงนี้ส่วนรูปแบบอื่นที่เราทำ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางตัวดิฉันก็คือมีโอกาสได้เข้าร่วมกลุ่มกับ Evergreen นะคะที่เป็นองค์กรหนึ่งที่ ทำงานเพื่อสังคมนะคะจะมีการบริจาคถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้และก็เด็กๆนะคะมีโอกาสได้นำถุงยังชีพมามอบให้กับพัฒนาชุมชนบ้านโพเพื่อเอาไปบริจาคให้กับนักเรียนยากจนแต่ว่าเป็นนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าฐานะยากจนได้บริจาคตรงนี้ไปเพื่อไปถึงครอบครัวของเขาครอบครัวของเด็กๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะทางกลุ่มขนมไทยซอสไทยต้องกราบขอบพระคุณนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ ทุกหน่วยงานนะคะโดยเฉพาะพัฒนาชุมชนบ้านโพนะคะที่ให้การสนับสนุนเรา แล้วก็อยากจะฝากให้ ให้ให้ช่วย สนับสนุนเราต่อไปอย่าหยุดสนับสนุนนะคะแล้วก็หาช่องทางดีๆให้เราด้วยค่ะเพราะว่าเราอยากที่จะโตไปข้างหน้านะคะสัญญาว่าเราจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดไปเรื่อยๆไม่หยุดนิ่งค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้รับความสนับสนุนจากพวกท่านทุกท่านทุกทุกคนค่ะ